เอาละครับ สวัสดีชาว Apex Legends ทุกๆคนด้วยนะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่กับ Valkyrie นะครับผมตัวละครใหม่ของ Apex Legends สาวน้อยลูกสาวของ Pilot นะครับ
We can scan this area.
ตัวนี้นี่เองนะฮะ เรามาดูสกิลพื้นฐานของเธอกันเลยนะครับผม Passive ก็จะคือ Vital Jets นะครับ อ่า ก็คือเราจะบินได้กลางอากาศนะฮะ จริงๆ มันมี Passive มากกว่านี้นะครับ แต่เขาไม่ได้บอกนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟัง แต่ว่า Passive อย่างแรกคือ Vital Jets นะครับผม ในการที่เรากดกระโดดสองรอบ
Wings out.
อ่า เราก็จะบินได้ใช่ไหมฮะ อย่างนี้ แล้วถ้าเรากดกระโดดอีกรอบหนึ่งก็จะหยุดนะครับผม แล้วมันก็จะ recharge ให้เราด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้สักพักหนึ่งแบบนี้นะฮะ แล้วก็การกระโดดบินนี้เราก็สามารถเดินงี้ได้เหมือนกัน
Wings up.
แต่ว่ามันก็จะขึ้นตลอดเวลาใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรากดปรับเป็น ถ้าเรากดเมื่อกี้ของของผมที่มันขึ้น แอล สอง นะครับ ถ้าเรากดเข้าไป มันก็จะปรับเป็นบินเฉพาะในระดับที่เราตั้งไว้นะครับ ที่เรากดไว้เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนี้นะฮะ บิน ปุ๊บพอเรากด
Wings out.
แอล สอง เห็นไหมมันจะอยู่ที่เลเวลเห็นไหมฮะ เห็นไหมมันจะไม่ขึ้นไปสูงกว่านี้ แต่ถ้าเราปล่อยก็จะขึ้นสูงไปเรื่อยๆนะครับ และ Passive อย่างที่สองของเขาเลยก็คือว่า ตอนที่เราโดดลงมาจากยานหรือจากบอลลูนนะครับ ถ้าคนไหนถ้าแชมเปี้ยนตัวไหนอยู่ในเรียกว่าอยู่ในมุมมองของเราเราก็จะเห็นเป็นสามเหลี่ยมเลยนะฮะ สามเหลี่ยมบอกว่าที่นี่มีแชมเปี้ยนตัวนี้ยังไงบ้างนะครับผมพอเรามาถึง Tactical นะครับ Missile Swarm นะครับ Missile Swarm ก็จะยิงจรวดมินินะครับ mini rocket นะครับผมแล้วก็ทำให้เขา slow ลงด้วยนะฮะเหมือน Arc Star แบบเบาๆนี่เองนะครับซึ่งเราก็จะเลือกได้แบบนี้เราก็จะยิงตอนบินหรือว่าตอนอยู่บนพื้นก็ได้นะครับถ้าผมยิงตอนบินก็จะเป็นงี้
Wings up. Fox three, I got radar lock.
อ่าเห็นไหมฮะ damage ไม่เยอะมากแต่มันก็นะ damage ไม่เยอะมากแต่มันก็ slow แล้วก็ทำความเสียหายเป็นวงกว้างนะครับ ผมไม่รู้ว่าฟิวส์นี่ตกกระป๋องไปเลยหรือเปล่าหรือยังไง เจออันนี้เข้าไปอ่าแล้วก็ อย่างสุดท้ายนะครับผม Ultimate Skyward Dive นะครับ ก็คือว่าเราจะสามารถพาเพื่อนเราและตัวเราโดดเหมือนโดดบอลลูนได้อีกครั้งนะครับผมแบบนี้เลย
Alert five, Valkyrie actual. Ready for burn, how copy?
แล้วเราก็ต้องกด confirm อีกรอบนะครับ เพื่อที่จะโดดหรือว่ากดยกเลิกก็ได้นะครับผมแบบนี้เลยฮะเห็นไหมฮะเหมือนโดดบอลลูนอีกรอบหนึ่งก็คือหนีจากสถานการณ์คับขันได้
Main engine burn. Drinks are not complimentary on this flight, though you'll wish to God they were soon enough.
สบายเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับ ตัว Valkyrie ของเรานะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กด subscribe เลยนะครับ สำหรับวันนี้เจอโมแซมบิกครับ เจอกันครับ